ก็ตั้งแต่ที่ผมเนี่ยเข้าโลก 2 มาได้นะคุณผู้ชมก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าผมเนี่ยจะเน้นไปในเรื่องของการตีบอสหาของนะครับซึ่งไอการตีบอสหาของเนี่ยก็เหมือนจะดีนะครับแต่ว่ามันไม่ดีตรงที่ว่ามันไม่ drop อะไรให้ผมเลยนะครับตลอดหลายวันที่ผมเนี่ยได้เข้าโลก 2 มานั่นเองซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะลองฟาร์มด้วยนะครับเพราะว่าตั้งแต่เข้าโลก 2 มาเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ฟาร์มเลยนะเอาเป็นว่าในคลิปนี้จะเป็นยังไงนั้นฝากกดไลค์ผมก่อนนะครับแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าผู้ชมท่านไหนนะครับกำลังมองหาร้านเติม Robux rate สุดคุ้มเนี่ยผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับ Crystal Shop นั่นเองทางร้านเนี่ยมีบริการเติม Robux ระบบ VIP Server แล้วก็ ID Pass นะครับที่สำคัญนะครับทางร้านเนี่ยยังมีบริการ gift item map Blox Fruits King Legacy แล้วก็ map ต่างๆอีกมากมายเลยนะครับและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังมองหา ID ไว้เล่นสัก ID หนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ตันหรือว่า ID เทพเนี่ยทางร้าน Crystal Shop ก็มีนะครับเท่านี้ยังไม่พอนะครับเพราะว่าทาง Crystal Shop เนี่ยยังมี Roblox code มาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Face Code หรือว่าเป็น Toy Code นะครับก็สามารถมาสุ่มมาเลือกซื้อมาใช้บริการกันได้เลยนะครับและแอดมินเนี่ยก็ยังบริการดีแล้วก็ตอบแชทไวมากๆเลยนะครับเพราะงั้นอย่าลืมนะครับ Crystal Shop เหมือนเดิมนะครับเข้าเกมมาผมก็ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับเพราะว่าเกมเนี่ยมัน drop ให้ผมโคตรยากเลยนะครับแต่ละอย่างผมก็เลยทำการเดินมาดูที่ร้านค้านะครับว่ามีอะไรขายบ้างนะฮะปรากฏก็คือมันมีผลที่ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะแต่ว่าผมก็ใช้ไปในเรื่องของผลพระนะก็เลยไม่ได้ใช้ซึ่งหลังไมค์เนี่ยผมก็ได้ทำการเข้ามาตีโรงงานนะครับและก็ได้เป็นในเรื่องของผลเงามานะถือว่าเป็นผลที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับเพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยใช้ PVP นะส่วน Inventory หรือว่ากล่องเก็บของผมเนี่ยไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามาเลยนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะไม่ให้มันเป็นแบบนั้นอีกแล้วนะครับผมก็เลยทำการมาเปิดเจเรมี่กันก่อนเลยนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้หาของสักชิ้นหนึ่งติดไม้ติดมือกลับไปนะฮะ ซึ่งในระหว่างการต่อสู้กับเจเรมี่ที่ดูเหมือนจะง่ายนะครับแต่มันเนี่ยดันไม่ง่ายซะงั้นนะครับเพราะว่าเจเรมี่การใช้ skill ของมันเนี่ยเป็นอะไรที่เบานะครับแต่ว่าการต่อยแบบธรรมดาเนี่ยโคตรแรงเลยมันก็ทำผมเกือบตายเหมือนกันนะครับถือว่าเราเนี่ยยังมีดวงอยู่นะที่ไม่ตายกับเจเรมี่ตัวแรกนะครับในการเปิดคลิปหลังจากที่เจเรมี่ตายลงไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ drop อะไรเพิ่มเข้ามาเลยนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างเป๊ะเลยนะครับเหมือนเราเนี่ยวน loop อยู่กับที่เดิมนะครับก็คือตีไปก็ไม่ได้อะไรเลยนะฮะหลังจากนั้นผมก็เลยทำการกลับมารับ quest เพื่อที่จะฟาร์มนะครับจริงๆผมเนี่ยกะว่าจะฟาร์มตอนที่ผมได้ดาบเรนโงคูนะแต่ปรากฏก็คือผมตีมาหลาย EP ละยังไม่ได้เลยนะครับเพราะงั้นขอฟาร์มบ้างดีกว่านะครับไม่งั้นเดี๋ยวเลเวลของเราเนี่ยมันจะไม่ไปไหนสักทีนะฮะก็คงไม่ได้เจอพ่อสักทีนะโอเคมาขอฟาร์มกันก่อนเลย quest ก็ต้องฟาร์มตั้ง8ตัวนะครับซึ่งมอนเนี่ยก็เกิดน้อยมากเลยนะครับข้างละ3ตัวเองคือผมจะต้องเดินไปเดินมาอีกแล้วสินะ และในที่สุดเนี่ย quest เรื่องของผมก็เสร็จสักทีนะครับผมก็ขอฟาร์มอยู่ที่นี่สักครู่หนึ่งแล้วกันนะแล้วเราเนี่ยจะได้ไปทำอย่างอื่นกันต่อ เอาล่ะและในตอนนี้นะครับเลเวลของผมเนี่ยก็ไปอยู่ที่740ไปที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งผมก็จะหยุดฟาร์มแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะมันเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะถ้าผมไม่ตัดเนี่ยมันใช้เวลาเกือบ20นาทีเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงฟาร์มนานขนาดนั้นนะอาจจะเป็นเพราะผมเนี่ยไม่มีคูณ2นั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยฟาร์มยากมากๆเลยเอาเป็นว่าถ้ามีงบเนี่ยผมก็จะมาเติมเอาคูณ2แล้วกันนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมจะช่วยกันซื้อเสื้อผมนะเพราะว่าจะได้มีตังค์มาเติมคูณ2นั่นเองนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยฟาร์มเวลจนเบื่อแล้วนะฮะผมก็ได้ทำการขึ้นมาตีกับบอสไดมอนด์นั่นเองนะครับหรือว่าไดอาเมนเต้ที่เรารู้จักกันนั่นแหละนะฮะซึ่งในตอนนี้ผมลืมบอกไปนะครับตอนนี้ผมได้มี skill ของหมัดมังกรแล้วนะครับซึ่งก็เป็นแค่ skill เดียวนะฮะ skill Z เพราะว่าผมขี้เกียจฟาร์มมันฟาร์มค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับใช้ไม้เยอะมากๆเลยในการใช้ skill เนี่ยสำหรับผมนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยคอยหาตังค์มาเติมคูณ2สัก2อย่างแล้วกันนะครับนั่นก็คือ XP กับมาร์คคูณ2หรือเงินด้วยดีไหมน่าจะเอาเงินด้วยแหละครับนะดูจากทรงละและในตอนนี้ไดมอนด์เนี่ยก็ตายลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ตามสไตล์ของเกมนี้เลยยังคงไม่ drop อะไรให้ผมอีกเช่นเคยนะฮะซึ่งอีกฝั่งหนึ่งของสะพานเนี่ยรู้สึกว่าจะมีคน AFK รอเจ้าทะเลเกิดนะครับและเขาเนี่ยก็ได้ทำการชักชวนผมไปตีเจ้าทะเลนะฮะผมก็ได้ตอบกลับไปว่าผมเนี่ยมีเลเวลแค่740เวลาไปตีเจ้าทะเลเนี่ยอาจจะสู้มันไม่ได้นะครับซึ่งเขาก็ได้ตอบกลับมาว่าไม่มีปัญหานะครับถือว่าเป็นคนที่ดื้อพอสมควรเลยนะครับลันเอาเรื่องเลยซึ่งผมเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่เคยตีเจ้าทะเลมาก่อนนะครับผมก็เลยทำการตอบไปว่างั้นขอตัวไปตีหาดาบเรนโงคุก่อนละกันนะครับสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะกลับมาเจอกันนะครับก็เขาก็ตอบกลับมาว่าตกลงนะครับและเขาก็ยังบอกอีกด้วยนะครับว่าบอสบนเกาะนี้ค่อนข้างที่จะเก่งมากเลยนะครับเก่งโคตรๆเลยก็ว่าได้ผมก็ได้ตอบกลับไปว่าใช่มันโคตรเก่งเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยผ่านมาเกือบ20ตัวละ drop ยากชิบหายเลยไม่ใช่ว่ามันเก่งแบบสู้ไม่ได้นะไม่ถึงเก่งที่แม่งอุบขอไว้นี่แหละนะฮะไม่ยอม drop สักทีผมก็เลยเดินทางมาตีแค่มอนข้างล่างนะครับเพราะว่าขี้เกียจขึ้นไปสู้กับบอสนะเพราะสู้ไปยังไงเนี่ยมันก็คงจะนานนะครับระหว่างการสู้กับมอนเนี่ยผมก็โดนมอนตีตายเฉยเลยนะครับทั้งที่ผมเนี่ยแทบไม่เคยโดนมอนพวกนี้ตีตายเลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวผมนะเสียค่าหัวไปดิ 1,373 เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปหาพวกเขาละกันนะครับเพื่อที่จะไปตีเจ้าทะเลนะตอนแรกเนี่ยผมก็บอกไปแหละนะครับว่าผมขอตัวไปฟาร์มเลเวลก่อนนะแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยต้องการให้ผมไปช่วยเขาในการหาเจ้าทะเลนะฮะเพราะในครั้งนี้พวกเขาเนี่ยจะทำโยรุขาวดำนั่นเองนะครับเลยจำเป็นที่จะต้องหาคนช่วยผมก็ไม่ใช่คนใจดีขนาดนั้นด้วยนะฮะก็เลยทำการแอบมาฟาร์ม quest สัก quest หนึ่งแล้วกันนะครับคอยไปหาเขานะเพราะว่าผมเนี่ยก็ต้องการ damage ในการสู้กับเจ้าทะเลเหมือนกันนะครับไม่งั้นก็คงจะไปตายฟรีนะเมื่อ quest ผมเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการกดรีตัวเพื่อกลับไปที่คาเฟ่แล้วก็ไปหาพวกเขาด้วยความรวดเร็วนะเพราะว่าถ้าเดินไปเนี่ยจะเสีย stamina ฟรีนะแต่เมื่อกลับมาที่คาเฟ่ผมดันเจอกับใครไม่รู้นะครับยืนกระโดดอยู่ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะน่าจะกด auto click ไว้นะครับหรือว่า macro เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่โดนเตะออกจากเกมนะครับหมายถึงแบบเขากำลัง AFK ประมาณนั้นนะฮะผมก็ได้สนใจเขานะครับแล้วก็ได้ทำการเดินมาที่ทะเลนะครับเพื่อที่จะไปเจอกับคนที่เขาชวนเราตีเจ้าทะเลนั่นเองซึ่งไอคนที่ชวนเราเนี่ยก็คือไอคนที่กระโดดอยู่ในคาเฟ่เมื่อกี้นะครับเขาน่าจะไปกินข้าวหรือไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะและเมื่อผมเนี่ยมาถึงเรือของพวกเขานะครับผมก็ได้ทำการนั่งอยู่บนเรือสักครู่หนึ่งนะฮะและผมเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติกับตัวเขานะครับซึ่งเขาเนี่ยได้คอสเพย์เป็น owner นะครับหรือว่าเจ้าของเกมนั่นเองนั่นก็คือ My Game 43 ไม่รู้จำชื่อถูกไหมนะครับหรือว่าเรียกเรดก็ได้นะผมก็เลยเดินมาหาเขานะครับและก็ได้ทักทายเข้าไปนะครับโดยพิมพ์คำว่าเรดนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะทักทายด้วยคำว่าอะไรนะและในขณะนั้นเองนะครับโรงงานเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นมาเฉยเลยนะซึ่งก็มีเวลาตีอยู่แค่5นาทีนะครับผมก็เลยทำการไปตีโรงงานก่อนละกันนะครับเพราะว่าเจ้าทะเลเนี่ยยังไม่เกิดแล้วก็เพื่อนของเขาเนี่ยก็หายไปไหนก็ไม่รู้นะในตอนแรกเนี่ยผมก็ได้ยืนตีโรงงานอยู่คนเดียวแหละนะครับเพราะว่าไม่มีใครมาตีด้วยนะไปไปมาๆเนี่ยเรดก็มาจากไหนไม่รู้นะครับมาใส่ skill โดนตัวผมนะและผมเนี่ยก็ได้ตายลงไปอย่างอนาถนะจริงๆเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าผมหรอกนะครับแต่ว่าพวกเราเนี่ยอยู่กันคนละฝั่งนั่นเองนะโอ้เมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นอะไรกระโดดอยู่ในคาเฟ่อีกแล้ว <laughs> น่าจะเป็นเจ้าเก่าของเรานะครับและในที่สุดนะครับโรงงานเนี่ยก็ใกล้พังไปที่เรียบร้อยแล้วนะและในตอนนี้นะครับโรงงานเนี่ยก็พังลงไปละซึ่งผมก็ไม่ได้เป็นคนได้ผลนะครับแต่ว่าคนที่ได้ผลเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ผลฟาลคอนนั่นเองนะครับก็คือผลนกเหยี่ยวนะถือว่าเป็นผลที่ไม่ค่อยจะดีเลยนะฮะจากนั้นนะครับผมก็ได้เดินทางลงมาที่ชั้นใต้ดินของคาเฟ่นะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นผลพระตื่นนะครับเพราะว่าเวลาเราตีเจ้าทะเลเนี่ยเราได้ยืนอยู่บนทะเลได้นะเพราะผลพระตื่นเนี่ยมันสูงนะครับในขณะที่ผมเนี่ยกำลังเดินทางไปหาเพื่อนๆนะครับก็มีเรือผีเกิดขึ้นมาเฉยเลยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยนะเพราะผมเนี่ยไม่เคยเจอเรือผีมาก่อนนะครับหมายถึงในรหัสนี้นะ <laughs> เรากำลังสวมบทบาทเป็นบักหำฮัคจูเนียร์อยู่นะครับเพราะงั้นก็เนียนๆไปก่อนแล้วกันเอาล่ะในตอนนี้ผมและเพื่อนๆของผมนะครับก็คือคนที่เจอกันในเกมนี่แหละนะครับก็ได้ทำการช่วยกันตีเรือผีนั่นเองซึ่งเรือลำแรกผมไม่ได้อะไรเลยนะครับเพราะผมเนี่ยตีไม่ทันนะฮะแต่ว่าเรือลำที่2นี้มีโอกาสที่จะได้นะครับแต่เสียดายก็คือเราไม่สามารถใช้ดาบตีได้นะต้องใช้แต่ skill เท่านั้นนะครับและก็ได้มาเป็นในเรื่องของ100 fragment นะครับน้อยจังเลยเมื่อตีเรือผีเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการเดินมายังที่เสกเรือนะครับเพื่อที่จะเสกเรือแล้วไปช่วยเขา AFK หาเจ้าทะเลต่อนะครับขี้เกียจไปยืนอยู่เฉยๆเหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะตัดไปตอนที่เจ้าทะเลเกิดเลยละกันนะครับในตอนนี้นะครับเพื่อนผมเนี่ยได้บอกว่าตรงนั้นน่ะเจ้าทะเลไม่เกิดนั่นเองนะครับก็เลยพากันย้ายที่นะฮะแล้วเขาเนี่ยก็ได้ท้าทายเจ้าทะเลนะครับโดยการบอกว่าออกมาซะเจ้าสัตว์ทะเลหรือหมาทะเลซึ่งคำว่าหมาทะเลนี่แหละนะครับเป็นคำที่โคตรจี้เลยนะครับจากนั้นนะครับเจ้าทะเลเนี่ยก็ได้เกิดต่อหน้าต่อตาผมเลยนะครับซึ่งพวกเราเนี่ยได้ทำการแยกย้ายกันหานะฮะแล้วก็เจอเจ้าทะเลตรงหน้าผมนะครับระหว่างการต่อสู้ก็เป็นอย่างที่ผมคิดเลยนะครับเลเวลของผมเนี่ยน้อยมากๆแล้วก็เลือดน้อยนะครับก็เลยโดนเจ้าทะเลเนี่ยฉีดน้ำใส่จนตายนะครับ อนาถจริงๆเลยเอาละไม่เป็นไรนะครับหวังว่าเราเนี่ยจะไปหาเจ้าทะเลทันละกันนะแม้แทบไม่มีหวังอยู่แล้วนะครับเพราะเลือดของเจ้าทะเลเนี่ยเหลือไม่ถึงครึ่งหลอดแล้วนะครับไม่รู้ว่าผมจะได้เจ้าทะเลไหมนะในครั้งนี้ก็เลยทำการปา skill เข้าไปก่อนเลยละกันนะครับโชคดีนะที่เราเนี่ยทำ V2 ไว้ damage Saber ของเราเลยค่อนข้างที่จะแรงนะครับถ้าได้ดาบเรนโงคุน่าจะดีกว่านี้เยอะซึ่งเจ้าทะเลเนี่ยก็เป็นเหมือนกับเรือผีเลยนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถใช้หมัดหรือใช้ดาบฟันได้แบบสดๆนะครับต้องใช้ skill อย่างเดียวแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าในครั้งเนี้ยผมได้จัดการกับเจ้าทะเลลงไปและก็ได้เป็นในเรื่องของหมวกชอปเปอร์นั่นเองนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าหมวกชอปเปอร์เนี่ยมันมีอะไรดีตรงไหนนะครับก็ใครรู้ก็สามารถบอกผมได้นะเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพิ่งเป็นมือใหม่นะจริงๆก็เล่นนานแหละแต่ก็ยังไม่รู้เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับว่ามันทำอะไรได้ส่วนคนที่เหลือนะครับที่เขาเนี่ยมาตีเจ้าทะเลกับเรานะครับก็ไม่มีใครได้ Fist of Darkness เลยนะครับถือว่าเสียดายนะครับสำหรับพวกเขานะซึ่งเพื่อนของเขานะครับมี Fist of Darkness อยู่อันนึงนะครับซึ่งเลสเนี่ยก็ต้องหาอีกอันหนึ่งนั่นเองถึงจะทำโยรุขาวดำได้นะครับส่วนผมน่ะเหรอก็กลับมาที่คาเฟ่นะครับเพราะว่าตามเขาเข้าประตูมานะเพื่อที่จะเอาหมวกชอปเปอร์เนี่ยเก็บไปแล้วก็ใช้เป็นในเรื่องของ Black Cap ของเราต่อนะครับเอาล่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมนะสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยละกันนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออย่าลืมซื้อเสื้อผมด้วยละกันนะครับ <laughs> ช่วงนี้ Robux ขาดแคลนนะครับแล้วก็ fan art ของคนที่ส่งเข้ามาใน Discord นะครับผมจะขึ้นไว้ท้ายคลิปทุกอันเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะส่งนะครับสามารถส่งเข้ามาได้เลยอาจจะไม่ทุกอันนะครับอาจจะคัดมาครั้งละ5คนหรืออะไรประมาณนี้นะครับก็รอรับชมผลงานของตัวเองได้นะครับในท้ายคลิปนั่นเองโอเควันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับ
Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting a chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy, my heart breaks for you. Can't help but knowing that I'm still in love with you. You make me feel so.